หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูไอซ์อีกแล้วนะคะ เมื่อวานเด็กๆก็ได้เรียนไปแล้วนะคะว่าชื่อส่วนต่างๆของร่างกายของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆนะคะว่าหน้าที่ส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ได้แก่อะไรบ้างแล้วมีหน้าที่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันก่อนเนาะ เพลงที่คุณครูไอซ์นำมาในวันนี้นะคะ มีชื่อเพลงว่า ตาดูหูฟังนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ร้องเป็นแล้วก็ร้องไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ส่วนคนไหนที่ร้องไม่เป็นก็ตบมือเคาะจังหวะไปพร้อมกับคุณครูนะ โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม เรา
เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านฟัง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านฟัง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู
ค่ะ เพลงตาดูหูฟังได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็มีรูปภาพมาให้เด็กๆดูนะคะว่า เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูนะคะว่ารูปภาพต่อไปนี้คือรูปภาพอะไรเนาะ รูปภาพรูปแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปของเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำอะไรคะเด็กๆ กำลังดูทีวีนะคะ นั่นก็คือเด็กคนนี้นะคะก็ดูทีวีโดยใช้ตาหรือดวงตานะคะ หรือว่าเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็อาจจะใช้ดวงตาดูอะไรคะ ดูโทรศัพท์นะคะ แต่อย่าดูเยอะนะคะ ต่อมารูปภาพนี้นะคะ ก็คือรูปหูนั่นเองนะคะ ก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขากำลังฟังเพลง ฟังเพลงโดยใช้เครื่องช่วยฟังนะคะ ก็จะทำให้ได้ยินเสียงเพลงนะคะ หรือว่ารับรู้สิ่งที่ได้ยินนะคะ ว่าเพลงออกมาเป็นอย่างไรเนาะ ตอนนี้เด็กๆก็ใช้ เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็ใช้หูฟังคุณครูพูดอยู่เหมือนกัน รูปต่อไปนะคะก็คือรูป เด็กกำลังทำอะไรคะกำลังดมดอกไม้นะคะ โดยใช้จมูกนะคะ ดมดอกไม้อยู่นะคะว่ามีกลิ่นหอม หรือว่ามีกลิ่นอย่างไรนะคะ ต่อไป รูปนี้นะคะก็คือรูปเด็กกำลังใช้ปากนะคะ รับประทานอาหาร หรือว่าปากนะคะสามารถใช้กินรับประทานอาหารแล้วก็ใช้พูดคุยสื่อสารกันนะคะ เหมือนที่คุณครูไอซ์ก็กำลังพูดกับเด็กๆนะคะ นี่ก็คือรูปมือนะคะ มือเราเอาไว้ใช้ทำอะไรคะเด็กๆ ไว้ใช้ทำงานนะคะ เห็นไหมคะในรูป น้องก็จะช่วยคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ ก็คือใช้มือสองข้างเลย ส่วนรูปต่อไป รูปนี้ก็คือใช้มือเหมือนกันไว้ทำอะไรคะ เขียนหนังสือนั่นเองนะคะ เหมือนกับที่เด็กๆ เขียนหนังสือมาส่งคุณครูนะคะ โดยใช้มือของตนเองนะคะ รูปสุดท้ายก็คือรูปเท้านะคะเด็กๆ เท้าของเราก็จะเอาไว้ออกกำลังกาย โดยการวิ่งนะคะ หรือว่าเดิน เดินไปเดินมาหรือเดินอยู่กับที่นะคะ ก็ล้วนแต่ใช้เท้าทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ รูปภาพที่คุณครูนำมาก็คือหน้าที่ส่วนต่างๆของร่างกายเรานะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งเนาะว่าหน้าที่ส่วนต่างๆของร่างกายเรามีอะไรบ้างเนาะแล้วทำหน้าที่อย่างไรนะคะ รูปภาพแรกนะคะก็คือรูปภาพตาโดยเด็กคนนี้นะคะเขาก็ได้ใช้ตาดูโทรทัศน์หรือว่าทีวีนั่นเองนะคะ เวลาเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆก็ใช้ตาดูทีวีหรือโทรศัพท์นะคะ แต่ก็อย่าดูเยอะเนาะเพราะว่าจะทำให้สายตาเราเสียนะคะ ส่วนรูปภาพนี้นะคะก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็ได้ก็คือการใช้หูนะคะ ฟังเพลงหรือว่าฟังสิ่งที่ผู้อื่นพูดนะคะ รูปนี้นะคะก็คือรูปจมูกค่ะ ก็คือเด็กคนนี้ก็เอาไว้ดมนะคะ เพราะว่าจมูกนะคะก็จะเอาไว้ดมว่าดอกไม้ชนิดนี้มีกลิ่นหอมหรือว่ามีลักษณะเหม็นอย่างไรนะคะ ต่อมานะคะก็คือรูปปากค่ะ เด็กคนนี้ก็ใช้ปากรับประทานอาหารนะคะ หรือว่าใช้ปากพูดคุยนะคะ เหมือนที่คุณครูไอซ์ก็กำลังพูดกับเด็กๆนะคะ รูปภาพต่อไปก็คือรูปมือ เราจะใช้มือในการทำงาน หรือว่าถือของนะคะ แล้วก็ใช้มือในการเขียนหนังสือ รูปสุดท้ายนะคะก็คือรูปเท้าค่ะ เพราะว่าเท้าเราก็จะใช้ออกกำลังกาย แล้วก็ใช้เดินนั่นเองนะคะเด็กๆ ไม่ก็เราก็ใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆเนาะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูไอซ์ก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำเหมือนกันค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ จะมีวันที่ระบุไว้นะคะ ว่าตรงกับวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ เด็กๆ เด็กๆ คะใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูไอซ์ก็จะเขียนที่คำชี้แจงนะคะ ว่าให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่หน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายให้ถูกต้องนะคะ นี่เด็กๆเห็นไหมคะ ตาก็จะทำอะไรคะเด็กๆ ก็จะใช้ดูนั่นเองนะคะ คุณครูไอก็เลยโยงเส้นมาที่หนังสือนะคะ หรือโยงเส้นมาที่รูปตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับผลงานส่งมาให้คุณครูทางไลน์ห้องเนาะ เพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือใบงานที่คุณครูไอซ์ได้มอบหมายไปให้แล้วหนึ่งอย่างนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูไอซ์ก็จะมีงานให้เด็กทำอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือคุณครูจะขอให้เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอของตนเองนะคะ โดยการบอกหน้าที่ของอวัยวะในร่างกายของตนเองมาหนึ่งอย่างนะคะ เช่น เด็กๆถ่ายคลิปใช่ไหมคะ เด็กๆก็บอกคุณครูมาเพียงหนึ่งอย่างนะคะว่าตามีไว้ทำอะไรนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูทางไลน์ห้องเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นการเช็คชื่อนะคะ แล้วถ้าใครทำส่งมานะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีของรางวัลให้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาร้องเพลงด้วยกันก่อนนะคะ เรามาร้องเพลงด้วยกันอีกสองรอบนะคะ เด็กๆ 1 2 3 เรามีตาไว้ดู
เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้
ฟัง คุณครูท่านสอนท่านฟัง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู โอเคค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้คุณครูไอซ์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่เนาะ อย่าลืมทำใบงานแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้คุณครูนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย